สวัสดีครับทิกเกอร์จาก Genius ในคืนแกรมมี่ครับ ตื่นเต้นไปหมดครับ เพราะว่ามีแบบมีไอดอลของผมแบบเยอะมากอยู่ในห้องรวมอยู่ในห้องเดียวกัน ซึ่งแบบ โอ้แบบ star struck จริงๆอะครับผมแบบมีโชว์อะไรบนเวทีไหมครับ ไม่รู้ครับ มีครับ มี <laughs> มีครับ มีกับพี่พี่ PERSES ครับผม ดีใจให้กับพี่ๆมากๆแล้วผมขอให้เขา I hope you win man <laughs> ขอขอให้ชนะครับ มาเป็นกำลังใจให้พี่ๆด้วยครับ มาคอยมา support พี่ๆในอีเวนท์ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้สำหรับเขาเพราะว่ามี you know มี nomination ด้วย ผมก็เลยแบบอยากเป็นกำลังใจให้พี่เขาครับ
ดีใจมากครับดีใจแล้วก็ไม่ไม่คิดว่าจะได้เลยครับแอบรู้สึกว่าเอ่อจะบอกไงดีใจดีใจอย่างเดียวเลย
ดีใจครับ
เพราะว่าผมไม่ได้ไม่ได้คาดหวังแบบ ไม่ได้คาดหวังเลยว่าจะจะได้ถึงสองรางวัล
เป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดแบบจริง
ใช่
ๆ เลยครับ เพราะว่าถ้าคาดคิดอะเพื่อนผมมันไม่เสียอาการตั้งแต่ตอนขึ้นไปรับรางวัล
ใช่ ใช่ใช่ใช่ผมหลายความรู้สึกมากตอนแรกจะร้องไห้สักพักหนึ่งไม่ไม่อยากร้องก็เลยบอกให้ตัวเองไม่ร้องแต่ก็ไปเดอเดอด่าด่าอยู่บนเวทีเพราะปกติผมเป็นคนพูดคล่องมากแต่วันนี้คือแบบไม่เป็นตัวเองเลย คือทุกอย่างมันเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมันหยุดไปหมดนะครับเราเราเหมือนกับว่า moment ณตรงนั้นเราจะจำไม่ค่อยได้เลย อันนี้ได้รางวัลเอ่อ Best Music of the Year ครับสาขา Collaboration ครับ
อันนี้เป็น Best New Artist of the Year ครับ
ใช่ Artist เป็นสิ่งที่เราไม่ได้ตั้งต้นไว้ด้วยเนาะว่าเราทำเพลงเพื่อจะได้รางวัล แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันระหว่างทางอ่ะมันมีสิ่งดีๆเข้ามาก็คือรางวัลเนี่ยมันก็เป็นกำลังใจที่ดี เพราะว่ามันทำให้เหมือนกับว่าเราไม่ได้เดินทางคนเดียวครับ เรารู้สึกว่ามันมีคนเฝ้ามองเราอยู่ แล้วก็ชื่นชมเรา ขอบคุณแฟนๆ มากๆ เพราะว่าแฟนๆ อยู่กับพวกเราในทุก moment เลย ไม่ว่าจะเป็นในช่วงที่เรารู้สึกแย่มากๆเนาะมีช่วงที่เรามีเพลงแล้วเราออกไปทัวร์เรารู้สึกเอ่อทั้งดีและทั้งแย่คือแฟนแฟนๆ จะอยู่กับพวกเราตลอดคอย support พวกเราตลอดตั้งแต่ยังไม่มีเพลงฮิตจนมีเพลงฮิตจนเรารู้สึกดีจนเรารู้สึกแย่ทุกทุกคน support หมด คุณพ่อคุณแม่เอ่อน้องๆเอ่อเปิดรับพวกเราใน norm แบบใหม่ๆ วิธีคิดแบบใหม่ๆ การตัดสินคนแบบใหม่ๆครับพวกเราต่อสู้สิ่งเหล่านี้มานานมากๆ จนเรารู้สึกว่าเมื่อวันหนึ่งเราถูกยอมรับแล้วเราอยากส่งต่อวิธีคิดเนี้ยไปให้กับคนอื่นด้วย เพื่อให้เด็ก gen ต่อไปหลังจากรุ่นเราไปแล้วอะเขาไม่ต้องต่อสู้กับสิ่งที่มันไม่ make sense นะครับ อยากให้คนได้โอกาส เพราะว่าเขาควรได้รับโอกาสจริงๆ ไม่ควรได้ไม่ขาดโอกาสเพราะว่าแค่ลุคภายนอกของเขาใช่
ดีใจค่ะจริงๆแบบว่าตั้งแต่รู้ว่าแบบได้เข้าชิงก็ดีใจมากๆแล้วใช่ค่ะก็ขอบคุณทุกๆคนที่คอย support ค่ะแล้วก็เอ่อทำให้เพลงของหนูแบบว่าได้เข้าชิงด้วยค่ะเปิดศักราชมาก็ถือว่าเป็นก็เป็นกำลังใจที่ดีแล้วกันค่ะใช่ที่แบบว่าเออพอเราได้เห็นชื่อเราเข้าชิงอะไรเงี้ยเราก็มีแรงที่จะแบบทำงานต่อไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็พัฒนาตัวเองยิ่งขึ้นไปค่ะก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนค่ะที่คอย support แบบว่าแฟนๆก็ tag มาใน Story ทุกวันนะคะว่าแบบว่าเออช่วยโหวตให้อะไรเงี้ยทุกคนก็เอาใจช่วยหนูก็ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะแล้วก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยลุ้นกันใหม่ค่ะก็จะทำเพลงออกมาให้ทุกคนฟังเรื่อยๆค่ะ